สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแตงโมอีกแล้วมาพบกันที่เช่นเคยนะคะ ที่ช่อง วีออส ล้วนๆนะคะ ไม่พลาดเช่นเคยนะคะ วันนี้แตงโมนำ วีออส สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ทุกคน เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 เท่านั้นเองนะคะ พิเศษสุดๆ ได้ดอกเบี้ยพิเศษโดนใจเริ่มต้นที่ 2.59 เท่านั้นเองนะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาของคันนี้เนาะอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้แบบได้แบบสไตล์แบบสวยๆไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษโดนใจเริ่มต้นที่ 2.59 นะคะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าเครดิตเป็นยังไงนะคะ และก็เรานะคะรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามีนะคะไปตรวจเจอนะคะขับมาคืนบริษัทได้เลยนะคะ ขับมาคืนได้เลยเราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อรถไปแล้วนะคะ ไปตรวจเจอว่ารถเคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแบบทำสีกอไม้มานะคะ ขับมาคืนได้เลยนะคะ เราคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันนะคะ ด้านหน้าดูโคมไฟทั้งสองข้างนะคะ ยังแบบใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ของเจ้าของเดิมนะคะ เขารักษารถดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะไฟยังแบบใสๆนะคะคันนี้มาพร้อมไฟหลอดไส้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ และก็มาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยทั้งสองข้างเลย ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะสำหรับไฟตัดหมอกเนาะได้ป้ายทะเบียน 7กไก่พพาน2097 กรุงเทพมหานครไปใช้งานเลยนะคะ ตรงรับลมด้านหน้านะคะ ทุกคนก็ยังแบบใหม่ ๆเลยนะคะคันนี้ใช้งานได้แบบยาวๆไปเลยนะคะ อีกอย่างเนาะคันนี้นะคะเป็นโฉม minor change นะคะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นปี 2018 นะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะไปใส่ไฟเพิ่มก็ได้นะคะ ทุกคนมันจะได้แบบว่าสวยมากขึ้นเนาะใครอยากใส่ไฟนะคะ ไปเพื่อแต่งเนาะ ตรงกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็คาดสีดำมาแบบนี้แล้วก็ใต้ป้ายแบบโตโยต้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สายประหยัดสายงบน้อยนะคะ เน้นใช้งานเนาะต้อง วีออส เลยนะคะ วีออส ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันเนาะ วีออส แล้วก็แบบใช้งานแบบได้ยาวๆเลยนะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะ ถัดมาจากตรงนั้นเรามาดูซุ้มล้อกันนะคะ ทุกคนซุ้มล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมล้อแม็กแท้นะคะ เป็นขอบล้อ 15 นะคะสำหรับ วีออส เนาะ แล้วก็มีน็อตตรงเนี้ย4จุดนะคะ ทุกคนได้ล้อแม็กเลยนะคะสำหรับใครได้คันนี้ไปใช้งานนะคะ ไม่ต้องไปเสียเพิ่มเลยนะคะ ทุกคน ยางก็ถือว่าใช้งานได้แบบ นานอยู่เนาะทุกคนยังใช้งานได้อยู่เลยนะคะ ดูโช้คนะคะ โช้คเป็นโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยังมี รอยแต้มจุดแต้มสีมานะคะสำหรับคันนี้เนาะยังเดิมๆนะคะ ส่วนเส้นสายด้านข้างนะคะ ยังตรงๆแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบสบายใจได้เลยนะคะ ไม่มีรอยลักยงลักยิ้มอย่างแน่นอนนะคะรถที่แตงโมนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เป็นรถคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนเนาะมากระจกด้านข้างเนาะคันนี้นะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ที่จับเปิดประตูเนาะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ คือแบบ มันดูแบบสวยแบบ smooth มากขึ้นเนาะถ้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยังมีป้ายโลโก้โตโยต้าติดมานะคะสำหรับคันนี้เนาะ ด้านในนะคะ ด้านในคันนี้เนาะจะเป็น เบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ แต่งแบบลายแบบนี้มานะคะ และก็ตรงที่พิเศษสุดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็นแบบสี pink gold นะคะ ที่ติดมานะคะ เป็นสีชมพูทองนะคะทุกคนแบบดีไซน์แบบสวยๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ นี่คนด้านคนโครงคนขับพวงมาลัยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแตงโมเข้ามาด้านใน ด้านในนะคะ ห้องผู้โดยสารเนาะยังกว้างๆแบบนี้นะคะ นั่งแบบได้เลยนะคะ ครอบครัวแบบเล็ก ๆนะคะพ่อแม่ลูกก็คือโอ้โหคันนี้นะคะ เอาไปใช้งานเลยนะคะ ทุกคนที่แบบว่าไม่ได้แบบเดินทางไปแบบ ไกลมาก แต่ว่ามันคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบเครื่อง1.5 เนาะก็เดินทางได้แบบสบายๆอยู่นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากเดินทางไกลกงไกลๆนะคะต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ไม่มีรอยการจงการเจิมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ดูตรงด้านหน้าเนาะด้านหน้านะคะ ตรงที่เครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นคือใส่แผ่นซีดีได้นะคะ ฟังวิทยุได้แล้วก็เสียบสาย USB ได้นะคะ ทุกคนสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมแบบฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคนไหนนะคะ อยากได้จอ Android เพิ่มนะคะ บอกแตงโมได้นะคะ แตงโมจัดให้นะคะ บอกได้เลยนะคะ อยากได้อะไรเนาะแตงโมให้เลือกของแถมหนึ่งอย่างนะคะ ทุกคนคือพิเศษสุดๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือแตงโมจะแถมให้อยู่แล้วนะคะ คือ W Smart เนาะ W Smart คืออะไรนะคะ W Smart ก็คือ บริการฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงเนาะก็คือเรียกช่างได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่ารถจะเป็นอะไรนะคะ เรียกช่างเรามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะเปิดด้านหลังให้ดูเนาะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกับด้านหน้ากันบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บนึงนะคะ เรามาต่อกันนะคะที่ด้านนอกนะคะ ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูแบบไกลๆเลยนะคะ ด้านคงด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยแบบถลอกไม่มีรอยอะไรมาเลยนะคะ รถของเราเนาะอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนก็คือเป็นรถคัดเกรด A นะคะรถมีที่มาที่ไปทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนเนาะเก๋งกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ มาพร้อมโลโก้ วีออส ใหญ่ๆเลย แล้วก็มาพร้อมตัว E นะคะ มีไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแล้วปุ่มเซ็นเซอร์นะคะ2จุดเลยด้านหลังนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในนะคะก็สามารถแบบใส่ของได้แบบจุกๆอยู่เนาะสำหรับคันนี้นะคะ มีล้ออะไหล่ แม่แรงครบนะคะคันนี้เนาะล้ออะไหล่แม่แรงครบๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะคันไหนไม่มีเดี๋ยวแตงโมแบบให้ช่างใส่ให้เนาะช่างบางคันนะคะ ที่แบบถ่ายรีวิวแล้วมันไม่มีอย่างเงี้ยคือเขาถอดไปทำความสะอาดนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจเนาะ ดูด้านข้างนะคะ ดูรอยแบบเม็ดองเม็ดอาร์นะคะยังคมๆแบบนี้นะคะน็อตนะคะน็อตยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนโอ้โหแบบถือว่าสภาพแบบสวยมากบอกเลยคันนี้เป็นปี 18 นะคะ ทุกคนซื้อรถคันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงยังไงนะคะ ได้รถปีใหม่ ๆ ด้วยนะคะ รถปีใหม่แถมไม่ได้เยอะทุกคนไม่100,000อ่ะถือว่าไม่เยอะนะสำหรับรถเนาะตกเฉลี่ยเป็นปีนะคะถือแบบไม่เยอะเลยนะคะเดี๋ยวแตงโมจะเปิดด้านหน้าให้ดูนะคะ ด้านหน้าของคันนี้เนาะห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ทุกคนห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะ ของ โตโยต้าแท้ของ โตโยต้าเดิมเลยนะคะ ดูนะคะ แก้มซ้ายนะคะ แก้มซ้ายเต็มๆนะคะ มีป้ายมอกติดอยู่เลยนะคะ ดูกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าน็อตเดิมกิ๊บเดิมเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาเนาะ ป้ายสติกเกอร์อะไรยังมีแบบครบๆนะคะ ดูแก้มขวานะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แก้มขวายังแบบเต็มๆแบบนี้นะคะ ยังมีรอยแต้มจุดแต้มสีของโรงงานมานะคะ รอยแต้มจุดแต้มสีนะคะบ่งบอกอะไรนะคะบ่งบอกว่าเป็นของแท้ของเดิมจากศูนย์เลยจากโรงงานเลยนะคะ เพราะว่าก่อนรถจะออกมาใช้งานเนี่ยจากศูนย์มันจะมีแบบ QC นะคะ QC แต้มจุดแต้มสีนะคะ เพื่อเช็คนะคะ ทุกคนรถคันนี้ยังมีแต้มจุดแต้มสีอยู่เลยนะคะ ทุกคนสังเกตดูเนาะว่ามันยังมีแบบครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาบอกคันนี้นะคะ รถคันนี้เป็น โตโยต้า วีออส นะคะ 1.5e นะคะ เป็นตัวรองท็อปเนาะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ เลขไมล์ 100,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครได้ไปเอาไปใช้งานแบบคุ้มๆเลยนะคะ สายประหยัดสายงบน้อยนะคะ เน้นใช้งานนะคะ วีออส นะคะ เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เนาะ โทรเข้ามาจับเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ที่ 0933585571 นะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ ต่างจังหวัดเป็นเจ้าของยังไงนะคะ ก็คือเรามีไฟแนนซ์ไม่เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าท่านจะซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราไม่ได้นะคะ ส่วนใครลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เนาะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ เปิดทำการจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูอยากเข้ามาดูรถนะคะ โอ้โห มีมากกว่า 400 คันเลยนะคะ ทุกวันนี้แบบสต็อกแบบแน่น ๆ ไปเลยนะคะ ก่อนจากกันเนาะแตงโมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ของแตงโมในการแบบมารีวิวรถให้ทุกคนได้รับชมอีกนะคะ แตงโมจะ ลาไปกับภาพบรรยากาศรถคันนี้เลยนะคะ รอบคันเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะดูห้องเครื่องนะ ห้องเครื่องแบบครบๆนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ กระจกนะคะ ใส่ฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยเป็นกระจกแท้กระจกเดิมเลยนะคะ เส้นสายตรงๆน็อตเดิมกิ๊บเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แตงโมจากไปก่อนเนาะไว้มาเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน